พอแต่เสียงระฆังดังพี่น้อง นักเรียนแล่นสวนไปสวนมา แล่นสวนไปสวนมา จักสิไปทางไหนพี่น้อง เป็นเวลาบ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมง พอแต่เสียงระฆังดังแบบนี้ เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตของยายเนยเพื่อนๆ ยายเนยจะบอกให้ฟังเนาะ โอ้ยหนาวพี่น้อง เป็นหยัง พอแต่เสียงระฆังดังเป็นเวลาบ่าย 3 โมงเนาะ พี่น้อง ชีวิตตอนเป็นเด็กน้อยไปโรงเรียนเด้ บ่เกิน ป.3 ป.2 หรือ ป.3 จำบ่ได้แน่นอนในเวลานั้นเนาะ พอแต่เสียงระฆังดังเกิดหยังขึ้นพี่น้อง คุณครูตะโกนบอกว่า ยังไม่ต้องออกจากโรงเรียน อยู่ในโรงเรียนก่อน ว่าซั่นว่า ยายเนยก็งงเนาะ หมู่ก็แล่นสวนไปสวนมา สวนไปสวนมา จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง ไม่ต้องออกจากโรงเรียน อยู่ในโรงเรียนก่อน ว่าซั่นว่า เอา เป็นหยังเกิดขึ้นเนาะ ยายเนยก็บ่รู้อีโหน่อีเหน่ เห็นแต่หมู่เขาแล่นสวนไปสวนมา แล่นสวนไปสวนมาแล้วเป็นหยังพี่น้อง บัดนี้ยายเนย คุณครูบอกว่า ชาวบ้านออกจากหมู่บ้านหมดแล้ว ว้าย อีหยังล่ะบัดนี้ <laughs> พี่น้อง ช่วงนั้นพอแต่คุณครูว่า ชาวบ้านออกจากหมู่บ้านหมดแล้ว นักเรียนอยู่ในโรงเรียนก่อน ยายเนยบ่ฟังฟ้าฟังไฟแล้วพี่น้อง แล่นออกประตูเลย ย้านบ่เห็นแม่ สาเหตุหยังพี่น้อง จั่งแล่นวุ่นวี่วุ่นวาย สมัยนั้นมีคอมมิวนิสต์เนาะ จะมีค่ายทหารนั่น อส. หรือทหารนั่น อยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในหมู่บ้านของยายเนยเลยเด้ เพิ่นรักษาการ สมัยนั้นมีคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์พี่น้อง คอมมิวนิสต์น่ะนะ โอ้ย กล้องสั่นพี่น้อง ลม คอมมิวนิสต์น่ะนะ บัดทีนี้จะเป็นแบบนั้นอยู่ โอ้ย หลายปีเนาะ พอแต่ว่าคุณครูว่า อยู่ในโรงเรียนก่อน ยายเนยบ่ฟังฟ้าฟังไฟว่า ประชาชนออกจากหมู่บ้านไปแล้ว ว่าซั่นว่า ยายเนยบ่ฟังฟ้าแล้ว แล่น พี่น้องเอ้ย แล่นกลับบ้าน ในความคิดตอนนั้น โอ้ย ย้านบ่เห็นแม่ ย้านแม่ไปแล้ว แม่สิไปทางไหนเนาะ <laughs> แนวคุณครูว่า ประชาชน ทหารบอกว่าให้ประชาชนออกจากหมู่บ้านให้หมด นักเรียนอยู่ในโรงเรียนก่อน ใช่ไหม ยายเนยก็เหลือบไปเห็นทหารย่างมาพอดีเด้ ทหารย่างเข้ามาในโรงเรียนเพื่อมารักษาความปลอดภัยพี่น้อง มารักษาความปลอดภัยไปทีนี้ พอแต่ยายเนยแนมเห็นทหารเท่านั้นล่ะ ยายเนยแล่นแบบบ่ฮู้ลำตับไหน แล่นแบบบ่ฟังฟ้าฟังไฟเลย และแล้วในหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มาก ยายเนยบ่แล่นเส้นถนนกลางหมู่บ้านนี่ ยายเนยจะแล่นอ้อมหมู่บ้านไป ระยะทางเกือบ 2 กิโล ระยะทาง เป็นทางเหมือนทางเกวียน เป็นทางเหมือนทางเกวียนทางล้อนะพี่น้อง ภาษาอีสานนะ ทีนี้มันจะแล่นไปแล้ว ทั้งแล่น ทั้งแล่น ทั้งย่าง ใจนี่ก็ โอ๊ย โอ๊ย จะเห็นแม่บ่เนาะ จะเห็นแม่บ่เนาะ ความรู้สึกตอนนั้นนะพี่น้องเนาะ ความรู้สึกตอนนั้นคือ โอ้ย แม่ไปฮอดไสแล้วเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ ในใจนี่ ถึงแม้ว่าจะบ่มีคนอยู่บ้านแล้ว ในใจนี่คือ ต้องไปถึงเฮือนให้ได้ก่อน แล่นน่ะ ทั้งแล่นทั้งย่าง ยายเนยก็เป็นคนตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนตัวเล็กน่ะนะ เป็นคนตัวเล็ก แล่นก็แล่นบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ทางก็ดินทรายทางโลน่ะนะ ทั้งแล่นทั้งย่างทั้งเมื่อย ทั้งคิดอยู่ในใจ โอ๊ย แม่ไปฮอดไสแล้วเนาะ ไปฮอดไสแล้วเนาะ แม่ไปฮอดไสแล้วเนาะ อยู่จั่งซี้แหละ ในหัวสมองคือ โอ๊ย แม่ไปฮอดไสแล้วเนาะ ฮอดไสแล้วเนาะ พี่น้อง แล่นอยู่ในหัวนี่วุ่นวายตลอดเวลา พอตะแล่นไปฮอดแล้ว ไปเห็นอันบ้านใกล้เคียงกัน เพิ่นว่า ยายเนยบ่ทันไปฮอดบ้านเด้ <laughs> หนาวพี่น้อง บ่ทันไปฮอดบ้านเด้ เพิ่นบอกว่า พู้น อีหล่า กูเห็นแม่มึงไปทางพู้นแล้ว ไปทางสี่แยกนะพี่น้อง อันคนทางตะเวนตกเนาะ ครอบครัว โอ หมู่บ้าน ผู้ที่อยู่ทางตะเวนตก ทางที่ค่ายทหารอยู่น่ะ เพิ่นบอกให้ประชาชนออกไปทางตะวันออก คือย่างถนนกลางหมู่บ้านออกไปทางพู้นให้เบิดเลย อย่ามาทางพี้ อย่ามาทางตะวันตก ให้ออกไปทางตะวันออก แม่ใหญ่นั่นมันบอกว่า พุ้นนะ เห็นแม่มึงอยู่พุ้นแล้ว ไปพุ้นแล้ว ว่าซั่นว่า ยายเนยก็บ่ฟังแล้ว แล่นต่อ จากจุดที่เพิ่นบอกว่า อันเห็นแม่ เห็นแม่มึงไปทางพุ้นแล้วน่ะ อีก 1 กิโลเด้ <laughs> อีก 1 กิโล ยายเนยทั้งแล่น ทั้งแล่นทั้งย่าง เมื่อยพี่น้อง เมื่อย เมื่อยหลาย ไปพ้อแม่อยู่พุ้นล่ะ อีก 1 กิโล แล่นหาแม่นั่นนะ ไปพ้อก็ อันแม่ก็อุ้มน้องเนาะ พี่สาวก็หาบกะต่า <laughs> หาบกะต่า หาบเสื้อผ้า หาบอาหารแหม เฮ้ย หาบของกินของอยาก คือเตรียมพร้อม จักสิไปไสบ่รู้เด้ บัดทีนี้ อันพ่อนั่นก็จูงเอาควาย พี่ชายก็จูงเอาควายซอยพ่อ ประมาณนั้นแหละ <laughs> บัดนี้ก็ อันชาวบ้านที่ย่างออกไปนี่นะ หลายหลาย จักสิย่างไปไสบ่รู้เด้พี่น้อง จักสิย่างไปไส แต่ว่าอันทหารเพิ่นบอกว่าให้ออกจากหมู่บ้านก่อนจั่งซี้นะ เพิ่นบอกว่าให้ออกจากหมู่บ้านก่อน ก็จำเป็นต้องออก พี่น้องเอ้ย เว้าถึงตอนนั้นแล้วก็ คือสิฮ้องไห้นี่แหละ <laughs> คือเป็นอีหยังที่แบบ ทั้งย้าน ทั้งตื่นเต้น ทั้งอีหยังเกิดอีหยังขึ้นจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย อันนี้คือประสบการณ์ชีวิตของแจง ประสบการณ์จริงของยายเนยเด้อพี่น้อง <laughs> แต่เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษเนาะ ทั้งหนาวพี่น้อง ประสบการณ์จริงพี่น้อง บัดนี้ในมื้อนั้นก็คือ พ่อกับแม่ยายเนยนี่ก็เอาพาย่างไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านของพี่สาว พี่สาวมีครอบครัวอยู่นั่น ย่างไปประมาณ 5 กิโลละบ่ไกล ย่างไปนำทางนั่นแหละ 5 กิโลบ่ไกล ในมื้อนั้นคืนนั้นก็เลยได้ไปนอนนำอันบ้านพี่สาวที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ก็บ่ไกลจากหมู่บ้านนะที่ยายเนยอยู่ดอก แต่ว่าก็ต้องออกจากหมู่บ้านก่อน เพราะว่าทหารเพิ่นบอกว่า ออกจากหมู่บ้านก่อน ในคืนนี้ไม่ต้องอยู่ในนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย จะเว้าตอนต่อไปเด้อ มีหลายหลายพี่น้อง ตอนตื่นเต้นในช่วงเป็นเด็กน้อยนะ เรื่องความบ่สงบ อันเรื่องนี้นะ เรื่องคอมมิวนิสต์นี่นะ เอ้ย ยายเนยอยู่ในเหตุการณ์ อยู่ในพื้นที่เลยนะพี่น้อง อยู่ในพื้นที่เลย หลายๆ คนก็อาจจะเคยได้ยินเนาะ รุ่นเดียวกันกับยายเนย หรือผู้ที่อายุหลายกว่ายายเนยเพิ่นจะรู้อยู่แล้วเนาะ ประมาณนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ โอ้ย สมัยนั้นพี่น้องเว้ย เป็นตาย้านอีหลีเด้ ตื่นเต้นตลอดเวลา บ่ได้อยู่แบบสงบสงบเด้ เดี๋ยวจะมาเว้าตอนต่อไปเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ